เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับจนบัดนี้เป็นเวลาเจ็ดวันกว่าแล้วจะเข้าวันที่แปดนะครับยังไม่มีความคืบหน้าทางคดีนะครับเราทราบเพียงจากเจ้าหน้าที่ว่า มีการพยายามติดตามจากกล้องวงจรปิดและก็จากพยานหลักฐานเท่าที่ตำรวจจะหาได้ในเวลานี้แต่ผมเชื่อว่าไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ถ้าไม่ทำหรือจะทำก็เป็นเรื่องเฉพาะของเจ้าหน้าที่ฉะนั้นผมยังเชื่อมั่นว่ากระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะต้นน้ำอย่างตำรวจไทยเนี่ยยังมีประสิทธิภาพพอที่จะตามจับกุมตัวคนร้ายที่กระทำการ ประทุษร้ายต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับโดยการตั้งใจปาระเบิด ชนิดผลิตนะครับเองนะครับที่เราเรียกว่าไบรท์บอมนะครับเข้ามาในพื้นที่ที่มีประชาชนนับร้อยผู้สื่อข่าวนับสิบและที่สำคัญคือตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบนับร้อยร้อยนายนะครับแต่ก็มีการปล่อยปละละเลยนะครับฉะนั้นแล้ววันนี้ผมตั้งใจจะมาพบกับ พลตำรวจเอก สุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจ
น้าแสงเปิดไมค์ไหมอ่ะ
แห่งชาติเพื่อสอบถามและติดตามคดี นะครับที่สำคัญคือ คดีปาระเบิดจะไม่ใช่คดีแรกที่เราจะทวงถามนะครับเราจะติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในคดีทุกคดีที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับโดยเฉพาะหลังจากนี้นะครับเราก็อาจจะไปพูดถึงคดีที่ตำรวจปล่อยให้มีการเปิดบ่อนการพนันมีการรับสินบนหรือไม่ในการปล่อยปละละเลยในการให้เกิดการ ลักลอบ พาคนเข้าเมืองหรือว่าลักลอบแรงงานต่างชาติเข้ามาโดยผิดกฎหมายนะครับฉะนั้น เอาเป็นว่าเวลานี้ประชาชนไม่มีความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะกระบวนการต้นน้ำที่เราเรียกว่ากระบวนการของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับวันนี้ผมคิดว่าผมจะให้เวลา ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เรียนแจ้งชี้แจงไปทางผู้บัญชาการของพวกเขานะครับว่า ผมขออนุญาตเข้าพบนะครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเพื่อไปสอบถามถึงความคืบหน้านะครับผมคิดว่าผมจะให้เวลาให้ท่านไปเรียนกันประมาณสักสิบนาทีนะครับ ถ้าสิบนาทีแล้วเนี่ยยังไม่มาผมคิดว่าผมคงจะขออนุญาตเปิดจดหมายที่ผมได้เตรียมมานะครับถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอ่านตรงนี้นะครับอาจจะมีข้อความ จะพึงประสงค์หรือไม่พึงประสงค์ผมไม่ทราบนะครับดังนั้นผมจะอ่านตรงนี้หากสิบนาทีผมไม่ได้มีโอกาสได้เข้ามาพูดคุยข้างในนะครับฉะนั้นผมฝากเรียนเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะฮะผมผมจริงๆผมไม่อยากอ่านตรงนี้เนื่องจากว่าเป็นจดหมายปิดผนึกแล้วนะครับผมไม่ได้ตั้งใจทำมาเป็นจดหมายเปิดผนึกนะครับ ดังนั้นเอ่อถ้าถ้าสิบนาทีเอาเหลือเก้านาทีแล้วนะครับ ไม่ได้เข้าไปเนี่ยนะครับผมจะเปิดฉีกซองตรงนี้เลยแล้วก็จะอ่านกันตรงนี้นะครับดังนั้นผมขออนุญาตพี่น้องประชาชนนะครับผมขอรอเวลาสิบนาทีนะครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้นะคะเป็นทางโตโต้นะคะกับทาง ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลปทุมวันนะคะที่มีการเจรจากันอยู่นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะการเจรจาระหว่างโตโต้นะคะแกนนำกลุ่มการ์ดวีโว่เพื่อจะ
ครับระหว่างนี้นะครับผมขออนุญาต
ขอพบ เพื่อ
ประชาสัมพันธ์นะครับประกาศให้ทุกท่านทราบนะครับ
แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวฟังแถลงการค่ะประกาศจากทางผู้กำกับสน.
ด้วย ข้อกำหนดออกตามความในมาตราเก้าแห่งพระราชกำหนดการบริหารสถานการณ์ในสถานการณ์ฉุกเฉินพศสองห้าสี่แปดฉบับที่สิบห้านะครับ
ปทุมวันนะคะ
ตามที่ได้มีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พศสองห้าหกสาม นะครับรัฐบาลได้ดำเนินการมาตรการต่างๆนะครับเพื่อป้องกันและระงับยับยั้งการระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ปัจจุบันยังพบการระบาดของโรคระลอกใหม่ ขึ้นในบางเขตพื้นที่นะครับมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการกระชับและยกระดับมาตรการต่างๆที่จำเป็นเพื่อเข้าแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างทันท่วงทีป้องกันไม่ให้การระบาดลุกลามเป็นวงกว้างต่อไป นะครับรัฐบาลอาศัยอำนาจตามความในมาตราเก้าแห่งพระราชกำหนดในการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพศสองห้าสี่แปดและมาตราสิบเอ็ดแห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพศสองห้าสามสี่นะครับนายกรัฐมนตรีจึงออกข้อกำหนดและข้อปฏิบัติแก่ส่วนราชการดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่สามนะครับ การห้ามชุมนุม ห้ามไม่ให้มีการชุมนุมทำกิจกรรมหรือการมั่วสุมกันณที่ใดๆ ในสถานที่แออัดหรือทำกิจกรรมดังกล่าวอันเป็นการยุยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย ทั้งนี้ภายในเขตพื้นที่ที่หัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวข้อง กับความมั่นคงประกาศกำหนดนะครับทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับเพื่อทราบทั่วกันนะครับว่าอาจจะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดตามประกาศดังกล่าวนะครับขอประกาศให้ทุกท่านทราบโดยทั่วกันนะครับ
ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ทางโตโต้นะคะแล้วก็ตัวแทนการ์ดอีกหนึ่งคนนะคะได้เข้าไปใน พื้นที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะตามขั้นตอนก็จะต้องไปผ่านขั้นตอนของการกองรักษาการก่อนเพื่อที่จะเข้าสู่ขั้นตอนในการเข้ายื่นจดหมายปิดผนึกเพื่อจะมอบให้กับผู้บังคับบัญชาต่อไปนะคะ ซึ่งรายละเอียดในการเข้าไปพบหรือการพูดคุยตามขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องรอมาฟังจากทางโตโต้ที่กลับออกมานะคะ ส่วนในการเข้าไป ยื่นหนังสือหรือยื่นจดหมายปิดผนึกในครั้งนี้นะคะเมื่อสักครู่ก่อนที่จะเข้าไปโตโต้ก็ได้มีการแถลงการก่อนที่จะเข้าไป พูดนะคะได้บอกว่าการมาในครั้งนี้เพื่อติดตามทวงถามความคืบหน้าในเหตุการณ์ระเบิดค่ะที่เกิดขึ้น ที่บริเวณข้างลานข้างลานจอดรถของสถานีตำรวจชนะสงครามนะคะจากเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะคะจากกิจกรรมที่กลุ่มวีโว่ได้จัดกิจกรรม นำกุ้ง นำกุ้งของเกษตรกรนะคะมาขายนะคะแล้วก็มีกิจกรรมกันที่บริเวณสนามหลวงค่ะแล้วก็เวลาต่อมาได้เกิดเหตุการณ์ระเบิดนะคะโดยระเบิดเป็นชนิดไทป์บอมนะคะตามที่ได้ปรากฏเป็นข่าวไป แล้วก็ตำรวจก็ได้มีการควบคุมตัวโดยเฉพาะของโตโต้แล้วก็พวกกลุ่มกาดนะคะจำนวนรวมสิบสี่คนแล้วก็มีการนำไปควบคุมตัวไปสอบปากคำที่ ตชด.ภาคหนึ่งแล้วก็มีการคุมตัวไปดำเนินคดีที่ศาลแขวงดุสิตตามที่เป็นข่าวเมื่อวันที่สี่มกราคมแล้วก็มีการปล่อยตัวออกมานะคะกระทั่งวันนี้ โตโต้ก็บอกว่าจากเหตุการณ์วันที่สามสิบเอ็ดนะคะมาถึงวันนี้ก็ร่วมเกือบแปดวันแล้วความคืบหน้าทางตำรวจก็บอกแค่เพียงว่าอยู่ระหว่างการติดตาม
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับตอนนี้เนี่ย
ตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็ติดตามจากกล้องวงจรปิดมาซึ่งโตโต้ก็อยากได้ความชัดเจนก็เลยมีการนัดรวมตัวกันมาทวงถามแล้วก็ยื่นเอกสารปิดผนึกในวันนี้ค่ะ
โตโต้นะครับแล้วก็การ์ดหนึ่งคนที่โตโต้เลือกไปด้วยเนี่ยนะครับได้เข้าไปในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับ แล้วก็ตอนนี้เรื่องที่โตโต้ได้เตรียมมาเนี่ยนะครับ ได้เข้ายื่นเรื่องโดยมีนายตำรวจเวรผู้ใหญ่ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับสปกตรเนี่ยเป็นคนรับนะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยกำลังทำเรื่องตรวจสอบเอกสาร แล้วก็จะพาไปลงทะเบียนรับเอกสารตามความประสงค์ของโตโต้นะครับก็เรียนขั้นตอนให้สื่อมวลชนที่มารอในที่นี้เนี่ยทราบนะครับ
ค่ะทางผู้กำกับสถานีตำรวจปทุมปทุมวันนะคะก็ได้แจ้งตามขั้นตอน อย่างที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่ค่ะเมื่อโตโต้เข้าไปในส่วนของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อสักครู่แล้วค่ะตามขั้นตอนก็จะไปที่ ในส่วนของการตรวจเอกสารนะคะที่จะนำไปยื่นแล้วก็จะมีตัวแทนนำมารับแล้วก็จะมีการนำเรียนไปยังผู้บังคับบัญชาค่ะตามขั้นตอนตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจเอกสารที่นำมายื่นอยู่นะคะ ขณะที่บรรยากาศข้างหน้านะคะก็มีทางประชาชนนะคะนี่ค่ะที่อันนี้คือบริเวณถนน ด้านหน้านะคะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่การจราจรก็ยังเคลื่อนตัวได้ทั้งสองเส้นทางนะคะแต่ว่าในส่วน ที่เกาะกลางถนนค่ะมีประชาชนจำนวนหนึ่งค่ะมาปักหลักรอดูรวมถึงบนบริเวณสกายวอล์กนะคะ ก็มีบ้างประปรายค่ะ แต่ในส่วนของป้ายกิจกรรมที่ทางกลุ่มวีโว่นำมาในวันนี้นะคะ
เพื่อนพร้อมครับ กำลังใจครับกำลังใจ
เป็นในลักษณะของ คน ที่แต่งตัวคล้าย กับกลุ่มการ์ดวีโว่ค่ะแล้วก็ แสดงในลักษณะท่า อุ้มคนผู้ชายที่แต่งตัวคล้ายคุณตำรวจแล้วก็มีกุ้งอยู่ตรง เกาะขาอยู่นะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหมาแก่ครับ สวัสดีครับคุณแมวสาว
ซึ่งคาดว่ารายละเอียดในการหลังจากเข้าไปยื่นเอกสารปิดผนึกให้กับทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะคะก่อนที่โตโต้จะออกมาแล้วก็จะมีการพูดเกี่ยวกับรายละเอียดผลในการเข้าไป
ครับ ตอนนี้ก็ ขั้นตอนยื่นหนังสือแล้วนะครับตอนนี้
พบตอนนี้นะคะซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดติดตามผลให้ฟังกันนะคะซึ่งคาดว่าขณะนี้จะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งค่ะเพราะว่าต้องมีการ ปฏิบัติตามขั้นตอนของเจ้าหน้าที่โดยขั้นแรกตอนนี้ก็อยู่ในขั้นของการตรวจเอกสารก่อนนะคะ อันนี้เหมือนเป็นป้ายกิจกรรมที่ทางกลุ่มการ์ดวีโว่นำมาในวันนี้นะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะต้องทำการยุติการไลฟ์สดก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะมารายงานสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมอีกครั้งผ่านเพจสำนักข่าว INN นะคะ ถึงความคืบหน้าในการติดตามเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นบริเวณลานจอดรถข้างสน.ชนะสงครามเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีคำตอบหรือชี้แจงอะไรเกี่ยวกับคำถามที่ทางกลุ่ม แกนนำแล้วก็กลุ่มการ์ดวีโว่ต้องการที่จะได้คำตอบในคดีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมารายงานให้ผู้ชม ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ